โย่ไฮก็ อืมปิดเพลงแป๊บ ไฮก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม ดูเงินผมสิครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ ห้าสิบหก ล้านหรือห้าสิบหก เอ็ม ครับก็วันนี้จะมาพังทีม นิดหน่อยนะครับเพื่อจะแบบไป ซื้อนักเตะที่แบบ มันเก่งขึ้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเก่งไหมนะ โอเค คาร์ลอสเล่นหน้าไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเอาตัว ผมจะตอนเนี้ยผมจะขายโดอ้วนนะครับ ก็ขอบคุณคนที่เม้นคลิปที่แล้วกันด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เม้นให้กำลังใจผม ซึ่งผมก็พยายามทำอยู่ตอนนี้ นะครับผมอาจจะไม่เล่นเกมนี้เกมเดียวแล้วก็มีเกมอื่นแต่ ตอนนี้ยอดวิวดีก็เล่นไปก่อนนะครับผม โอเคขายไปเลย ตอนนี้ขายได้เก้านะครับ คือ อี เอ มัน อะไรของมันก็ไม่รู้มันแจกตังค์นะครับเอานักเตะไปแลกได้ตังค์มางงๆ ไอ้ นักเตะร้อยหกเอาไปแลกผมมีนักเตะร้อยหกอยู่แล้วใช่ไหมก็ไปแลกแล้วก็ ก็ไม่รู้เป็นไรโอเคตอนนี้มีอยู่ หกสิบห้า เอ็ม นะครับผมผมคิดว่า กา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  โอเคขาย ลาก่อนกากา หวังว่าสักวันเราจะได้พบกันอีกเอาเบิร์กฮอลมาเล่นแทน เบิร์กฮอส โอซิมฮิง มาติบตอนนี้ทีมเริ่ม ไม่สวยละอืมไม่สวย ขาดตรงคาร์ลอสนะครับก็กลางลุกก็จะเป็นตัว สไตรเกอร์นะครับเราจะมาสไตรเกอร์กันก่อน สไตรเกอร์สไตรเกอร์สไตรเกอร์ ชวายสไตรเกอร์ไม่ใช่ อืมผมมีหกห้า คือตอนนี้ขายกาก้าอยู่ไงเดี๋ยว เราดูก่อนกาก้าก็ได้มาประมาณอีกยี่สิบกว่าผมก็ได้หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ กว่านะครับ เอโต้น่าสนวะเจ็ดสิบหก เจ็ดสี่เอโต้เจ็ดสี่เอโต้เจ็ดสี่ฟอลเลอร์อยากซื้อมากเลยแฟนลิเวอร์พูลด้วย แต่อืมสเต็กไม่ไม่เท่าไหร่เบิกเบิกเพราะว่าเบิกแคมเพราะว่าไอ มันเป็นตำนานใช่ไหมมันเป็นตำนานเก่าอ่ะ ถ้าตัวใหม่ๆสักหน่อยนะครับมันก็จะเป็น ขอบเหลืองอย่างเงี้ยขอบเหลืองนะครับสเต็กมันก็จะดีกว่า พวกขอบไม่มีสีนะครับ นะครับ ไม่ออกแล้วก็กดแปดเจ็ดไปเลยแล้ว ผมตั้งแปดเจ็ดเอ้า เจ็ดแปดอะไรวะอะไรวะลืมละอืมท่านผู้ชมคิดว่าผมเอาใครดีครับกองหน้าแต่คันโตน่ามันก็เล่นดีนะยี่สิบหกเอ้ยยี่สิบเก้าเอโต้โอ้โหเอ้ยไม่ใช่ยูเซได้สองตัวแล้วเนี่ยจอห์นบานจอห์นบานปีกซ้ายนึกไม่ออกขอนึกสักพักแล้วกันโอเคขายกากาตอนนี้เรามีอยู่ เก้าสิบ เอ็ม นะครับผมเอโต้บัวเอโต้ขึ้นไปแปดสิบตั้งเจ็ดสองแปดแสนแล้วกันนะครับดูซิเราจะได้มาที่ราคาเท่าไหร่นะครับผมแปดสองเจ็ดแสนอืมตอนนี้เหลือสิบเจ็ด เอ็ม นะครับเราขาดกลางลุกขอดูอืม ที โอ ที วาย หน่อยซิว่าจะมีใครบ้างมีกองหลังก็ขาดเพราะเอามาติปยังอยู่มิลิเตาแปดล้านตั้งไว้เลยเจ็ดห้าเออไม่ใช่เหลือเจ็ดห้าไม่ใช่ฮากิมิโอ้โหฮากิมิสิบหกตอนนั้นมันยังตกอยู่เก้าห้าเลยเพราะว่าตอนนี้คนมีเงินนะแล้วเขาขอไปซื้อกันเยอะนะครับเจอมาตีฟขายได้ตอนนี้สองเจ็ดก็ดีนะกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่าเราเปิดนักเตะได้แล้วก็ขายไม่ได้เนาะต้องเอาไปแลกก่อนนะครับถึงจะมาขายได้เอโต้ตั้งเจ็ดสองไปนะครับตั้งถูกสุดแล้วก็มิลิเตาก็ตั้งถูกสุดนะครับเป็นเจ็ดห้าซึ่งไม่มีในตารางที่ขายเลยโอเคเอโต้ได้มาเจ็ดหกนะครับมิลิเตาได้มาแปดสองเหลือหกล้านแบบเลือดร้อนนะเลือดร้อนอยากอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยอืมโอเคแล้วครับผมเราก็ได้ซามูเอลเอโต้มาแล้วนะครับใช่ไหมวะไม่รู้ไม่รู้โอเคเราก็ทำการมาใส่ทีมกันเลยนะครับสำหรับเอโตะนะครับนักเตะญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นอะไรล่ะญี่ปุ่นตะบงโอเคมิลิเคครับมิลิเตาเข้าทีมของเราแล้วนะครับโอ้โหทีมช่างสง่างามเหลือเกินแต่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 เบิร์กเบิร์กเฮาส์มันมันเสื้อแดงอยู่คนเดียวหรือเสื้ออื่นนี่สีขาวโทนดำถึงจูดกับมิลิเตาจะเป็นการสีสดแต่ก็เสื้อขาวนะจ๊ะแต่เบิร์กเฮาส์ไม่เสื้อแดงวะโอซิมเฮนหรือได้เสื้อขาว ง่วงละ อืม ยังไง เอ่อ นักเตะ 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 แล้วไม่มีใครเล่นกลาง ที่สเต็กเยอะกว่า ที่สเต็กจะดีกว่าเบิร์กเฮาส์อ่ะ ตอนนี้อ่ะ ดูดิ <laughs> การแจกซะด้วย วิลล่า หรือเราจะขายรายการวะ ถ้าวิลล่ามาเล่น กลางรับ แต่เล่นเซนเตอร์เล่นดีนะ แนะนำเลยนะครับ สำหรับใครแบบ แป๊บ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  สำหรับใครแบบอยากได้เซนเตอร์ตัวสูง เอาวิลล่ามายืนเลย โคตรดีบอกเลยของเขาดีจริงๆนะครับ โอเคเรามาดู อืม รายการขายได้ยี่สิบ ประมาณยี่สิบหก รายการขายได้ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหก ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม นะครับ อืม กลางรับกลางแล้วก็กลางลุก โฟฟาน่าเหรอวะ อืม กาก้า กาก้า สักวันเราจะพบกันอีกนะเพื่อน เพื่อนอะไรล่ะ ผมเพิ่ง ยังเด็ก กระโปงอยู่เลยนะครับ อืม เอาใครมาเล่นดีวะเนี่ย เริ่มสงสัยละ เบอร์แคม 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 เบอร์แคมกลางลุก เออ เบอร์แคมกลางลุก แต่ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม เลยสิ แล้วดูเงินเรา หก เอ็ม นะครับ ขาดอยู่อีก ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ฟาคาย ใช่ปะ ไอ้นี่มันอ่านนาบินฟลาคาย ฟาเคีย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำการขายจูดแล้วผมก็จะไปซื้อจูด งงไหม ขายจูดร้อยแปดไปซื้อจูดร้อยสิบ เพราะว่า จูดร้อยแปด ก็ขายได้แล้วก็บอกกับเงินที่ผมมีก็ ผมจะไปซื้อจูดเบอรี่แฮมร่างทองนะครับ ทีมเราจะได้ทองกว่าเดิม ใช่ ทีมเราจะได้ทอง สิบสี่ ซื้อเลย ตั้งสิบสาม ตั้งสิบเจ็ด อืม ซื้อเลยแล้วกัน โอเค ก็คลิปนี้ เราดูคลิปหน้าครับ ได้แน่ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผม บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม